สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ถ้าเราถามคนทั่วไปว่าไดโนเสาร์ชนิดใดฉลาดที่สุด ชื่อที่มักถูกพูดถึงแทบจะทันทีคือแรปเตอร์ ภาพของมันในความทรงจำร่วมของผู้คนทั่วโลก ไม่ได้มาจากฟอสซิล ไม่ได้มาจากพิพิธภัณฑ์ แต่เกิดจากภาพยนตร์ที่ทำให้แรปเตอร์กลายเป็นนักล่าที่มีไหวพริบ วางแผนซับซ้อน สื่อสารกันเป็นทีม และดูเหมือนจะเข้าใจ
A turkey-sized predator,
โลกมากกว่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิด
the Velociraptor uses its feathers not for flight, but for display as it cautiously moves through the fern.
อื่น แต่คำถาม สำคัญคือ ภาพเหล่านั้น สะท้อนความจริงทางวิทยาศาสตร์มากแค่ไหน และอะไรคือสิ่งที่เรารู้จริงเกี่ยวกับความฉลาดของแรปเตอร์ ในโลกของวิทยาศาสตร์คำว่าฉลาดไม่ได้มีความหมายเดียวกับที่มนุษย์ใช้ในชีวิตประจำวัน มันไม่ได้หมายถึงการคิดเป็นคำพูด การวางแผนเป็นขั้นตอน หรือการใช้เหตุผลเชิงนามธรรมแบบมนุษย์ ความฉลาดในเชิงชีววิทยา คือความสามารถในการเอาตัวรอด การตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน และการปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เมื่อมองจากมุมนี้ คำถามว่าแรปเตอร์ฉลาดจริงไหม จึงไม่ใช่คำถามเชิงความรู้สึก แต่เป็นคำถามที่ต้องตอบด้วยหลักฐาน แรปเตอร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์ชนิดเดียว แต่เป็นกลุ่มของไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็กถึงกลาง ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกรวมว่าโดรมาอิโอซอร์ กลุ่มนี้รวมถึงชื่อที่คุ้นหูอย่าง Velociraptor ไดโนไนคัส และยูทาแรปเตอร์ พวกมันมีลักษณะร่วมกันหลายอย่าง เช่น กรงเล็บรูปเคียวที่ขาหลัง โครงสร้างร่างกายที่ว่องไว และกะโหลกที่บ่งชี้ถึงการมองเห็นที่ดี สิ่งเหล่านี้ทำให้แรปเตอร์แตกต่างจากไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ที่เน้นพลังดิบมากกว่าความคล่องตัว ภาพยนตร์มักนำคุณสมบัติเหล่านี้ไปขยายจนเกินจริง แรปเตอร์ในหนังถูกวาดให้มีพฤติกรรมคล้ายมนุษย์ รู้จักทดลอง รู้จักล่อ รู้จักสื่อสาร และเข้าใจสถานการณ์ซับซ้อน แต่ในโลกความจริง นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยอ้างว่าแรปเตอร์มีความสามารถเช่นนั้น สิ่งที่พวกเขาพยายามทำคือการตีความจากหลักฐานที่มีอยู่อย่างจำกัด และระมัดระวังไม่ก้าวข้ามเส้นของการคาดเดา หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ใช้พูดถึงความฉลาดของแรปเตอร์ คือสัดส่วนของสมองเมื่อเทียบกับขนาดร่างกาย เมื่อเทียบกับไดโนเสาร์ชนิดอื่น แรปเตอร์มีสมองที่ใหญ่กว่าในอัตราส่วนที่สูงกว่า โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม การมีสมองใหญ่กว่า ไม่ได้แปลว่าฉลาดกว่าในทุกมิติ สมองของสัตว์แต่ละชนิดถูกออกแบบมาให้เหมาะกับหน้าที่ที่แตกต่างกัน และในกรณีของแรปเตอร์ สมองที่พัฒนาเด่นไม่ได้หมายถึงความคิดเชิงนามธรรม แต่หมายถึงการรับรู้และตอบสนองต่อโลกภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ นักบรรพชีววิทยาใช้เทคนิคที่เรียกว่า การสร้างแบบจำลองสมองจากกะโหลกฟอสซิล เพื่อดูว่าสมองส่วนใดของแรปเตอร์มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ผลที่ได้ชี้ว่า สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็น การทรงตัว และการประสานการเคลื่อนไหวมีการพัฒนาสูง นี่เป็นลักษณะที่พบได้ในนักล่าที่ต้องอาศัยความแม่นยำ การเคลื่อนไหวรวดเร็ว และการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ในโลกยุคดึกดำบรรพ์การล่าผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงการบาดเจ็บสาหัสหรือความตาย แรปเตอร์ไม่ใช่นักล่าขนาดยักษ์ที่สามารถใช้พลังเข้าบดขยี้เหยื่อได้โดยตรง มันต้องเข้าใกล้ ต้องเสี่ยง และต้องใช้จังหวะให้ถูกต้อง ความฉลาดของมันจึงอาจอยู่ในรูปแบบของการประเมินความเสี่ยง มากกว่าการวางแผนล่วงหน้าแบบยาวๆ คำถามอีกข้อที่มักถูกพูดถึงคือแรปเตอร์ล่าเป็นฝูงหรือไม่ ภาพในหนังทำให้เราเชื่อว่าพวกมันทำงานร่วมกันอย่างมีระบบ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ หลักฐานเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจน การพบฟอสซิลหลายตัวในพื้นที่เดียวกัน อาจเกิด
การตั้งคำถามว่าไดโนเสาร์ฉลาดหรือไม่ อาจฟังดูเหมือนคำถามที่ไม่มีทางหาคำตอบได้ เพราะสิ่งมีชีวิตเหล่านี้สูญพันธุ์ไปแล้วนานนับสิบล้านปี ไม่มีพฤติกรรมให้สังเกต ไม่มีสมองให้ผ่าศึกษา และไม่มีทางทำการทดลองซ้ำเหมือนสัตว์ปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริง นักบรรพพิชีววิทยามีเครื่องมือและวิธีคิดที่พัฒนามาอย่างยาวนาน เพื่อเข้าใกล้คำตอบนี้มากที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์จะทำได้ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือ นักวิทยาศาสตร์ไม่พยายามตอบว่าไดโนเสาร์คิดอะไร แต่พยายามตอบว่าไดโนเสาร์ทำอะไรได้ และทำได้ดีแค่ไหน ความฉลาดในมุมมองทางชีววิทยา จึงไม่ใช่เรื่องของความคิดเชิงนามธรรม แต่เป็นเรื่องของความสามารถในการรับรู้สภาพแวดล้อม การตัดสินใจ และการเอาตัวรอดภายใต้แรงกดดัน หากสัตว์ชนิดหนึ่งสามารถปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ นั่นถือเป็นรูปแบบหนึ่งของความฉลาด หนึ่งในเครื่องมือพื้นฐานที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ คือการวัดขนาดสมองเมื่อเทียบกับขนาดร่างกาย หรือที่เรียกว่าอัตราส่วนสมองต่อร่างกาย แนวคิดนี้ตั้งอยู่บนสมมติฐานว่า สมองที่ใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับตัว มักสัมพันธ์กับพฤติกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ใช่กฎตายตัว แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ใช้เปรียบเทียบสัตว์ต่างชนิดกันได้ ในกรณีของไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถวัดสมองโดยตรงได้ จึงใช้การศึกษากะโหลกแทน โดยสร้างแบบจำลองภายในกะโหลกที่เรียกว่า endocast ซึ่งเป็นการจำลองรูปร่างของสมองจากโพรงภายในกะโหลกฟอสซิล วิธีนี้ช่วยให้เห็นว่าสมองมีขนาดประมาณเท่าไหร่ และส่วนใดของสมองที่พัฒนามาเป็นพิเศษ แม้จะไม่สามารถบอกถึงจำนวนเซลล์ประสาทได้ แต่ก็ให้ข้อมูลเชิงโครงสร้างที่สำคัญ เมื่อใช้วิธีนี้กับไดโนเสาร์จำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์พบว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่มีสมองขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับร่างกาย โดยเฉพาะสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ แต่เมื่อหันมาดูในกลุ่มแรปเตอร์ ภาพที่ได้แตกต่างออกไป สมองของแรปเตอร์มีขนาดใหญ่กว่านักล่าหลายชนิดในสัดส่วนเดียวกัน นี่เป็นเหตุผลแรกที่ทำให้กลุ่มนี้ถูกจับตามอง ในฐานะไดโนเสาร์ที่อาจมีความฉลาดสูงกว่าค่าเฉลี่ย อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ระมัดระวังอย่างมากในการตีความข้อมูลนี้ เพราะสมองใหญ่ไม่ได้หมายถึงฉลาดเสมอไป สมองของสัตว์มีการแบ่งหน้าที่ชัดเจน สมองส่วนหนึ่งอาจใช้ควบคุมการเคลื่อนไหว อีกส่วนใช้ประมวลผลการมองเห็น และอีกส่วนเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางสังคม การดูเพียงขนาดรวมจึงไม่เพียงพอ สิ่งที่สำคัญคือดูว่าสมองส่วนใดขยายตัวมาเป็นพิเศษ ในแรปเตอร์ สมองส่วนที่เด่นชัดคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็น การทรงตัว และการประสานงานของกล้ามเนื้อ ซึ่งสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของนักล่าที่ต้องเคลื่อนไหวรวดเร็ว เข้าใกล้เหยื่อ และโจมตีในจังหวะสั้นๆ ความฉลาดในลักษณะนี้ไม่ใช่การคิดเชิงเหตุผลแบบมนุษย์ แต่เป็นความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจากประสาทสัมผัสได้รวดเร็วและแม่นยำ อีกแนวทางหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ คือการเปรียบเทียบไดโนเสาร์กับสัตว์ปัจจุบันที่มีโครงสร้างสมองคล้ายกัน แรปเตอร์มักถูกเปรียบเทียบกับนกนักล่าและสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด เช่นจระเข้ การเปรียบเทียบนี้ไม่ได้หมายความว่า
แม้ว่าแรปเตอร์จะสูญพันธุ์ไปแล้วนานกว่า หกสิบ ล้านปี แต่กะโหลกของมันยังคงเก็บร่องรอยสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเอาไว้ นั่นคือพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่ของสมอง นักบรรพชีวินวิทยาไม่สามารถเห็นสมองจริงของแรปเตอร์ได้ แต่พวกเขาสามารถศึกษารูปร่างของสมองผ่านโพรงภายในกะโหลก ซึ่งทำหน้าที่เสมือนพิมพ์เขียวของโครงสร้างสมองในอดีต วิธีการนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดระดับเซลล์ แต่เพียงพอจะบอกได้ว่าสมองส่วนใดได้รับการพัฒนามากเป็นพิเศษ และสิ่งนั้นสะท้อนถึงวิถีชีวิตของแรปเตอร์อย่างไร เมื่อสร้างแบบจำลองสมองของแรปเตอร์จากกะโหลกฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์พบรูปแบบที่แตกต่างจากไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ เช่น ที เร็กซ์ อย่างชัดเจน ในแรปเตอร์ สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นมีขนาดใหญ่และโดดเด่น เบ้าตาที่หันไปทางด้านหน้าทำให้เกิดการมองเห็นแบบสามมิติ ซึ่งช่วยให้กะระยะได้แม่นยำ นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับนักล่าที่ต้องกระโจนเข้าใกล้เหยื่อในระยะสั้น หากการกะระยะผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจนำไปสู่การบาดเจ็บหรือความตายได้ นอกจากการมองเห็นแล้ว สมองส่วนที่ควบคุมการทรงตัวและการประสานงานของกล้ามเนื้อ ก็ได้รับการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด แรปเตอร์เป็นสัตว์ที่ต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนทิศทางฉับพลัน และใช้ร่างกายทั้งตัวในการโจมตี กรงเล็บรูปเคียวที่ขาหลังไม่ใช่อาวุธที่ใช้ฟาดสุ่ม แต่ต้องใช้ในจังหวะที่แม่นยำมาก สมองที่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างละเอียดจึงเป็นสิ่งจำเป็น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สมองของแรปเตอร์ไม่ได้แสดงให้เห็นก็สำคัญไม่แพ้กัน สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน หรือการคิดเชิงนามธรรม ไม่ได้มีขนาดใหญ่ผิดปกติ นี่เป็นจุดที่แตกต่างอย่างชัดเจนจากสัตว์อย่างลิงหรือมนุษย์ และเป็นหลักฐานว่าความฉลาดของแรปเตอร์ไม่ได้อยู่ในระดับการวางแผนระยะยาว หรือการใช้กลยุทธ์ซับซ้อนแบบที่หนังมักนำเสนอ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเปรียบเทียบสมองของแรปเตอร์กับสมองของนกนักล่าในปัจจุบัน เช่นเหยี่ยวหรืออินทรี นกเหล่านี้ไม่ได้ฉลาดในเชิงสังคมมากนัก แต่มีสมองที่ปรับแต่งมาเพื่อการมองเห็น การตอบสนองรวดเร็ว และการตัดสินใจในเสี้ยววินาที การเปรียบเทียบนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าแรปเตอร์อาจมีรูปแบบความฉลาดใกล้เคียงกับนักล่าที่เชี่ยวชาญมากกว่านักคิด อีกประเด็นหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ให้
A turkey-sized predator, the Velociraptor uses its feathers not for flight, but for display as it cautiously moves through the ferns.
ความสนใจคือ สัดส่วน ระหว่างสมองกับ เส้นประสาทที่ เชื่อม ต่อไปยัง อวัยวะรับสัมผัส แรปเตอร์มีโครงกะโหลกที่บ่งชี้ถึงการรับข้อมูลจากประสาทสัมผัสอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะจากตาและหู สิ่งนี้หมายความว่าแรปเตอร์น่าจะสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวเล็กๆ ในสภาพแวดล้อมได้ดี ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในโลกที่เต็มไปด้วยทั้งเหยื่อและภัยคุกคาม เมื่อมองภาพรวม สมองของแรปเตอร์สะท้อนถึงรูปแบบความฉลาดที่เน้นการเอาตัวรอดมากกว่าการคิดเชิงนามธรรม มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คิดเยอะ แต่ถูกออกแบบมาให้คิดเร็ว การตอบสนองอย่างฉับพลัน การประเมินสถานการณ์ในทันที และการเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด คือหัวใจของความฉลาดแบบแรปเตอร์ สิ่งนี้ช่วยอธิบายได้ว่าทำไมแรปเตอร์จึงสาม
ในโลกยุคดึกดำบรรพ์ความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงการเสียโอกาส แต่มักหมายถึงการเสียชีวิต สัตว์นักล่าที่ไม่สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ ย่อมมีอายุขัยสั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับแรปเตอร์ซึ่งไม่ใช่นักล่าขนาดยักษ์ และต้องเข้าใกล้เหยื่อในระยะอันตราย ความสามารถในการเรียนรู้และจดจำจึงไม่ใช่เรื่องรอง แต่เป็นหัวใจของการอยู่รอด
นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถสังเกตพฤติกรรมของแรปเตอร์โดยตรงได้ แต่พวกเขาใช้หลักฐานทางอ้อมหลายอย่าง เพื่อประเมินว่ามันมีศักยภาพในการเรียนรู้มากน้อยเพียงใด หนึ่งในหลักฐานสำคัญ คือรูปแบบของการบาดเจ็บบนฟอสซิลแรปเตอร์จำนวนมาก รอยแตก รอยหัก และรอยกัดที่แสดงการสมานตัว บอกเราว่าแรปเตอร์จำนวนไม่น้อย รอดชีวิตจากเหตุการณ์อันตราย และมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นานพอให้กระดูกฟื้นฟู หากแรปเตอร์เป็นสัตว์ที่ไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้ โอกาสที่มันจะบาดเจ็บซ้ำในลักษณะเดิมจนเสียชีวิต ย่อมสูงกว่านี้มาก การเรียนรู้ในมุมมองทางชีววิทยาไม่จำเป็นต้องเป็นการคิดเชิงเหตุผลแบบมนุษย์ แต่หมายถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมจากผลลัพธ์ของประสบการณ์ หากการโจมตีเหยื่อบางชนิดนำไปสู่การบาดเจ็บ แรปเตอร์ที่รอดชีวิตมีแนวโน้มจะหลีกเลี่ยงเหยื่อแบบนั้นในอนาคต หรือเปลี่ยนวิธีการเข้าจู่โจมให้ปลอดภัยขึ้น ความสามารถเช่นนี้พบได้ในสัตว์นักล่าสมัยใหม่จำนวนมาก และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแรปเตอร์ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้คือความจำ แรปเตอร์ต้องใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยอุปสรรค เส้นทาง และจุดหลบซ่อน ความสามารถในการจดจำพื้นที่ที่ปลอดภัย จุดที่มีเหยื่อมาก หรือบริเวณที่เคยเกิดอันตราย เป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่ง สมองของแรปเตอร์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับรู้เชิงพื้นที่พัฒนาค่อนข้างดี สนับสนุนแนวคิดว่ามันสามารถสร้างแผนที่ทางความจำอย่างหยาบๆของอาณาเขตที่มันอาศัยอยู่ นักวิจัยยังเปรียบเทียบแรปเตอร์กับสัตว์นักล่าสมัยใหม่ เช่นนกนักล่า และสัตว์เลื้อยคลานที่มีพฤติกรรมซับซ้อนระดับหนึ่ง สัตว์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีสมองใหญ่ จระเข้สามารถเรียนรู้รูปแบบการเคลื่อนไหวของเหยื่อ นกนักล่าสามารถปรับกลยุทธ์การล่าตามสภาพแวดล้อม สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างของความฉลาดเชิงปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่โครงสร้างสมองของแรปเตอร์บ่งชี้ การเรียนรู้ของแรปเตอร์อาจเกิดขึ้นตั้งแต่วัยเยาว์ แรปเตอร์วัยอ่อนที่อยู่รอดได้ยาวนาน มีแนวโน้มจะเป็นตัวที่สามารถปรับตัวได้ดี เรียนรู้ว่าควรหลบซ่อนเมื่อไหร่ ควรเข้าหาเหยื่อแบบไหน และควรหลีกเลี่ยงอันตรายอย่างไร แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกหรือการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น แต่การอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน ย่อมทำให้แรปเตอร์รุ่นใหม่ เรียนรู้จากผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นคือ การเรียนรู้ของแรปเตอร์ไม่ได้หมายถึงการวางแผนระยะยาว หรือการคิดเชิงกลยุทธ์ซับซ้อน มันเป็นการเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไป จากการลองผิดลองถูก และจากการรอดชีวิตในแต่ละครั้ง
ภาพของแรปเตอร์ที่ล่าเป็นฝูงอย่างมีการแบ่งหน้าที่ วางแผนล่อเหยื่อ และประสานงานกันอย่างแม่นยำ กลายเป็นหนึ่งในภาพจำที่ทรงพลังที่สุดของโลกไดโนเสาร์ ภาพเหล่านี้ฝังแน่นในวัฒนธรรมสมัยใหม่ จนหลายคนเชื่อว่า ความฉลาดของแรปเตอร์เท่ากับการล่าเป็นทีม แต่เมื่อมองผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์คำถามเรื่องการล่าเป็นฝูง กลับซับซ้อนและคลุมเครือกว่าที่คิดมาก นักบรรพชีววิทยาเริ่มต้นจากการตั้งคำถามง่ายๆว่า หากแรปเตอร์ล่าเป็นฝูงจริง เราควรเห็นหลักฐานอะไรบ้างในฟอสซิล คำตอบคือ เราควรพบร่องรอยของการอยู่ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น ฟอสซิลหลายตัวในบริบทเดียวกัน ร่องรอยการเติบโตที่คล้ายกัน หรือหลักฐานของการตายพร้อมกัน ในสถานการณ์ที่บ่งชี้ถึงการทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างไรก็ตาม หลักฐานเหล่านี้ไม่ได้ชี้ไปในทิศทางเดียวอย่างชัดเจน มีการค้นพบฟอสซิลแรปเตอร์หลายตัวในพื้นที่เดียวกันจริง แต่การอยู่ร่วมกันของซากฟอสซิลไม่ได้แปลว่าพวกมันล่าเป็นฝูงโดยอัตโนมัติ เหตุการณ์อย่างน้ำท่วม โคลนถล่ม หรือภัยธรรมชาติอื่น ๆ สามารถพาสัตว์หลายตัวมารวมกันหลังจากตายแล้วได้ นักวิทยาศาสตร์จึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการตีความ ไม่เช่นนั้นอาจสรุปเกินหลักฐานที่มีอยู่ กรณีที่ถูกอ้างถึงบ่อยที่สุด คือการพบฟอสซิลไดโอนานิคัสร่วมกับซากเทนออนโทซอรัส ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ บางคนมองว่านี่คือหลักฐานของการล่าเป็นทีม แต่การวิเคราะห์เชิงลึกพบว่าซากเหล่านั้นอาจสะสมกันในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ล่าเพียงครั้งเดียว อีกทั้งยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไดโอไนนิคัสทุกตัวที่พบมีชีวิตอยู่พร้อมกัน นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากจึงเสนอแนวคิดทางเลือกที่ระมัดระวังกว่า แทนที่จะล่าเป็นฝูงแบบมีการวางแผน แรปเตอร์อาจมีพฤติกรรมที่เรียกว่าการทนอยู่ร่วมกันได้ หมายความว่าพวกมันอาจไม่ก้าวร้าวต่อกันมากนักเมื่ออยู่ใกล้แหล่งอาหาร และอาจรวมตัวกันชั่วคราวรอบเหยื่อขนาดใหญ่ โดยแต่ละตัวล่าเพื่อตัวเองมากกว่าการทำงานเป็นทีม พฤติกรรมลักษณะนี้พบได้ในสัตว์นักล่าใหม่หลายชนิด เช่น จระเข้หรือมังกรโคโมโด ซึ่งอาจรวมตัวกันรอบเหยื่อโดยไม่มีโครงสร้างสังคมซับซ้อน พวกมันไม่ได้วางแผนร่วมกัน แต่ใช้โอกาสเดียวกัน ความคล้ายคลึงนี้ช่วยให้เข้าใจว่าแรปเตอร์อาจไม่จำเป็นต้องฉลาดถึงขั้นสื่อสารหรือแบ่งบทบาท แต่ก็ยังสามารถได้ประโยชน์จากการอยู่ใกล้กัน อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือ ความเสี่ยงของการล่าเป็นฝูง สำหรับแรปเตอร์ การเข้าใกล้เหยื่อหมายถึงความเสี่ยงสูง การมีตัวอื่นอยู่ใกล้อาจเพิ่มความวุ่นวาย และเพิ่มโอกาสบาดเจ็บจากทั้งเหยื่อและจากพวกเดียวกันเอง หากไม่มีระบบสังคมที่ซับซ้อนพอ การล่าเป็นทีมอาจให้ผลเสียมากกว่าผลดี
นอกจากนี้ความแตกต่างด้านอายุและขนาดของแรปเตอร์ในกลุ่มเดียวกัน ยังทำให้การล่าเป็นฝูงแบบประสานงานยิ่งยากขึ้นอีก แรปเตอร์วัยอ่อนและวัยโตอาจมีความสามารถต่างกันมาก การเคลื่อนไหวที่ไม่พร้อม หากเรานำแรปเตอร์ไปวางในโลกปัจจุบัน มันอาจไม่โดดเด่นเท่าสัตว์นักล่าที่มีสมองซับซ้อน หรือพฤติกรรมทางสังคมสูง แต่เมื่อย้อนกลับไปมองโลกยุคดึกดำบรรพ์ บริบททั้งหมดกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โลกในยุคนั้นเป็นสถานที่ที่โหดร้าย เต็มไปด้วยสัตว์ขนาดมหึมา สภาพแวดล้อมที่ผันผวน และอันตรายที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ในโลกแบบนี้ ความฉลาดที่พอดีและสอดคล้องกับการเอาตัวรอด กลับมีคุณค่ามหาศาล ระบบนิเวศในยุคไดโนเสาร์แตกต่างจากระบบนิเวศสมัยใหม่อย่างมาก สัตว์จำนวนมากมีขนาดใหญ่ แข็งแรง และสามารถทำอันตรายถึงชีวิตได้แม้ไม่ได้เป็นนักล่าโดยตรง สัตว์กินพืชหลายชนิดมีเขา แผงคอ หางเป็นอาวุธ หรือมีพฤติกรรมดื้อรั้นไม่ยอมถอย การเป็นนักล่าในโลกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของการหาอาหาร แต่เป็นเรื่องของการเลือกว่าจะเสี่ยงกับอะไร และควรหลีกเลี่ยงอะไร แรปเตอร์ไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มันต้องแบ่งพื้นที่กับนักล่าขนาดใหญ่กว่า และต้องระวังไม่ให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อเสียเอง ความฉลาดแบบแรปเตอร์จึงไม่ใช่ความฉลาดที่ผลักดันให้มันเสี่ยงมากขึ้น แต่เป็นความฉลาดที่ช่วยให้มันอยู่รอด ท่ามกลางความเสี่ยงรอบด้าน การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย อาจสำคัญพอๆกับการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรโจมตี หนึ่งในความอันตรายของแรปเตอร์คือความสามารถในการประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ในโลกที่ทุกการตัดสินใจอาจหมายถึงความเป็นหรือความตาย การตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำให้ความได้เปรียบอย่างมาก แรปเตอร์ไม่จำเป็นต้องคิดล่วงหน้านานๆ แต่ต้องคิดให้ถูกต้องในเสี้ยววินาทีเดียว และนั่นคือสิ่งที่สมองของมันถูกออกแบบมาให้ทำได้ดี นอกจากนี้ ความฉลาดของแรปเตอร์ยังช่วยให้มันใช้ทรัพยากรในสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันสามารถเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า เลือกพื้นที่ล่าที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็น ในโลกที่พลังงานมีค่า การหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บคือกลยุทธ์การอยู่รอดที่สำคัญที่สุด และแรปเตอร์ดูเหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้โดยสัญชาตญาณที่พัฒนามาอย่างดี อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้แรปเตอร์อันตราย คือความยืดหยุ่นในการปรับตัว โลกยุคดึกดำบรรพ์ไม่ได้คงที่ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง แหล่งอาหารเปลี่ยน และคู่แข่งก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา สัตว์ที่ยึดติดกับรูปแบบพฤติกรรมตายตัวมักจะเสียเปรียบ แรปเตอร์ที่สามารถปรับพฤติกรรมตามสถานการณ์ ย่อมมีโอกาสอยู่รอดสูงกว่า และความสามารถนี้คือรูปแบบหนึ่งของความฉลาดที่ทรงพลัง
ความฉลาดแบบแรปเตอร์ยังส่งผลต่อสัตว์อื่นในระบบนิเวศ เหยื่อที่ต้องเผชิญกับนักล่าที่ไม่คาดเดาได้ ย่อมต้องปรับพฤติกรรมของตัวเองตามไปด้วย การมีอยู่ของแรปเตอร์อาจทำให้สัตว์กินพืชต้องระ
ตลอดสารคดีเรื่องนี้ เราเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่ซับซ้อนอย่างยิ่ง นั่นคือแรปเตอร์ฉลาดจริงไหม คำถามที่ดูเหมือนจะมีคำตอบอยู่แล้วในใจของใครหลายคน จากภาพจำในภาพยนตร์และสื่อบันเทิง แต่เมื่อเราค่อยๆ แกะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ออกมาคำตอบกลับไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่คิด และไม่สุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่ง แรปเตอร์ไม่ใช่อัจฉริยะในความหมายแบบมนุษย์ มันไม่ได้วางแผนซับซ้อน ไม่ได้สื่อสารกันเป็นภาษา และไม่ได้มีสังคมที่ซับซ้อนเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด ภาพของแรปเตอร์ที่เปิดประตู ใช้กับดัก หรือหลอกล่อเหยื่ออย่างเป็นระบบ เป็นผลผลิตของการเล่าเรื่องเพื่อความบันเทิง มากกว่าข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน หลักฐานทั้งหมดที่เราพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสมอง สัดส่วนสมองต่อร่างกาย ความสามารถด้านการมองเห็น การทรงตัว การประสานการเคลื่อนไหว รวมถึงร่องรอยการบาดเจ็บที่หายแล้วบนฟอสซิล ล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าแรปเตอร์ฉลาดกว่าค่าเฉลี่ยของไดโนเสาร์อย่างแท้จริง ความฉลาดของมันไม่ได้อยู่ในระดับการคิดเชิงนามธรรม แต่เป็นความฉลาดเชิงการเอาตัวรอด แรปเตอร์ถูกออกแบบมาให้คิดเร็วมากกว่าคิดลึก สมองของมันเหมาะกับการรับข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว ประเมินสถานการณ์ในเสี้ยววินาที
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ